โอ้ฟันขาวมากเลยมิน
เออเดี๋ยวอมหลายลูกอมนะ
ฟันขาวมากเลยเอามาเข้าร่มก่อนมามามินมินเอาพี่มามิน
เดี๋ยวมันจะเป็นแก้วแมง
มินเอาพี่มิน นั่งนี่มานั่งนี่ ไหนดูฟันหน่อยสิเมื่อกี้มันแดดส่อง อู้ฟันขาวมากเลยใครแปรงฟันให้มินเนี่ย
แล้วมันเปลี่ยนฟันเอง
ฮะ
แปรงฟันเอง
แปรงฟันเอง
ใช่
แกใครสอนหรือทำเอง
นั่นก็เป็นแปรงฟันเอง
ทุกวันไหม
ทุกวัน
ทำทุกวันเลยเหรอ โอ้เก่งจังเลย
เกมดีกว่า
ฮะ
เกมกว่าไหม
อะไรนะ
เล่นเกมไหม นี่
อ่าโทรหาป้าแตนนะโทรหาป้าแตนหน่อยแล้ว โทรหาป้าแตนหน่อยอายกโทรศัพท์โทรหาป้าแตนหน่อยแล้ว มิน มินครับโทรหาป้าแตนหน่อยแล้ว ติดติด
ไม่ต้องป้าแตน
อ่ายกใส่หูยกใส่หู อ่าคุยคุยคุย
จะดื้อ
คุยด้วย
ป้าแตน
ป้าแตนทำอะไร
ป้าแตนทำอะไร
ป้าแตนอยู่ไหน ป้าแตนอยู่ไหนครับ แตนอยู่ไหน <laughs>
วันนี้จะได้ยิน
ได้ยินแล้วอ้าวลุงเอ็มก็ได้ยินอยู่อ้าวอ้าวเราป้าแตนคุยแล้วเอาคุยไหมคุยไหม ป้าแตนครับ
จ้
ป้าแตนคะ จะไปเคาะ นี่หัวมินโดนอะไรเนี่ย ทำไมเป็นแผลมิน หน้าผากอะตรงนี้น่ะ มันแผลน่ะ โดนเล็บเหรอ เล็บมินเหรอ
ไปล้มตรง ไปล้มตรงนู้น
หืม
ตรงนู้น
ล้มเหรอ มินล้มเหรอ ล้มวันไหน
ตรงนี้
โอ้ มันจะแผลแท้มินน้อยนี่ มันจะแป้วแต่ว่าผู้สาวไหม ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอยู่แบบเมาะๆแม่ๆนะฮะอยู่กับสบอยู่กับมินน้อยนี่นะครับผม
ไหนตรงไหน
นี่ ข้างบนเออนั่นแหละ นี่ เออตรงนี้แหละ ไม่มันแห้งแล้วมันแห้งแล้วมันไม่มีนี่แล้วมันแห้งแล้ว แต่มันเป็นรอยขีดอ่ะ มันเป็นรอยขีดอ่ะมิน ใช่
มันล้มตรงที่
อ้าวเดี๋ยวลุงเอ็มถ่ายรูปให้ดูนิ่งๆสิ
เราไม่จะถ่ายรูปเลยไม่ดู
ไม่จะถ่ายตรงหน้าผากอ่ะตรงที่มันมีแผลน่ะมานี่ มินมานี่จะถ่ายตรงหน้าผากให้มีแผลให้ดูหน่อย
ถ่ายให้นะ
อ่ะมาหน่อยนิ่งๆมิน
จะถ่ายให้
น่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 มามาดูนี่มิน หน้าผากเป็นแผลนะมาดู นี่นี่น้อยไปโดนอะไรมาเนาะนี่เดี๋ยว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 นิ่งๆเดี๋ยวผมจะภาพก่อน
ทำไมใส่เสื้อสีม่วงอ่ะ
สวยไหม
สวย เอ็มไปซื้อที่ไหนมา
ชอบไหม ชอบไหม
ดูเอ็มไปซื้อที่ไหนมา
ชอบไหม
ดูเอ็มไปซื้อที่ไหนมา
ซื้ออยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ชอบไหม มินชอบไหม
ชอบอ่ะแล้วมันน้องน้องน้อง
นิวมินชอบสีไหนน้องน้องมินชอบสีไหนอะ
สีชมพู
ฮะ
สีชมพู
อ้าวนี่ไหนบอกว่าชอบสีม่วง เมื่อกี้ สรุปแล้วชอบสีไหน
เอาไม้ไปตีหมา
มินมินไม่ลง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 
จะเอาไม้ไป
ไม่ไม่ไม่ตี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 
ตีชี้ดิ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
ชี้ได้
ไม่ได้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  เออเยี่ยมมากเลยนี่น่ารักมากทิ้งไม้ละ เอามาเซลฟี่หน่อยมาเซลฟี่หน่อย อ่ายิ้มหวานอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่มาทางนี้
ไม่ได้ไทย
ยิ้ม หนึ่งสอง อืมน่ารักมากเลยโอเคขอบคุณครับ เอาทำอะไรทำอะไรมัน ทำอะไรนะ เฮ้ยมันมันมันย่นได้นะเนี่ยดูดิ จับปึ๊ดแต่ไหนมันจะพับลงอ่ะมันเหี่ยวแล้วนะ มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ไงนี่ อ๋อมินปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะอ่าปิดคลิปให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาเจอสาวน้อยมาเจอสาวน้อย ไปแล้วเอาอย่าง ไปนี่นี่ เอ็น เอ็นเอ็น
แต่งตัวก่อนนะคะ
โอ้ยิงเลยเกินได้นะเกินได้นะ มาเซลฟี่หน่อยมาเซลฟี่หน่อยเอ้ยอย่าโหนอย่าโหนมาเซลฟี่หน่อยยังไม่เซลฟี่กันเลย <laughs> โอ้ยเนาะ อ่าดูกล้องนี่ดูกล้องนี่เอาตั้งกล้องแล้วนี่มิน <laughs> มิน มินนะ เอาไปกับแม่ไปไปกับแม่ไป อ่าโทรแล้วโทรแล้วรับสายทำไม โทรหาแม่แล้วนะ ไปแล้ว มิน ไปแล้ว มินน้อยนะเขินมากเลย เขินจ่านะตอนนี้นะ <laughs> มิน ไปแล้ว มันแดดมันแดดมันแดดมาพี่กันมาพี่กัน มินมานี่กันมิน อ่าโทรหาใครเนาะ
มาแล้วค่ะ พอแอดมินโทรก็มาปั๊บเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะโอ้โหเก่งมากเลย สุดยอดสุดยอดวันนี้อ้าวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ลมหนาวพัดเพ หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาว
อะไรติดหัวเนี่ยมาดูมาดูหน่อยมาดูหน่อยมินอะไรติดผมเนี่ย
เมื่อวานนี้งูเข้าไปในร้านเลยเดี๋ยวจะได้ตรวจดูก่อน
อ้าวเหรอ
หากว่าหนาวหัวใจ
มิน
ต้องหาคน
มิน
แอบพิง คิดถึงทุกคนคือทอด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอฟ ซี
เฮ้ยอยู่ไหน
ทั่วไทย บ่ลืมคิดถึงเสมอจากหนุ่มผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยที่ไทย
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อย
ในคืนลมหนาว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ชูสองนิ้วหน่อยมินชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วหน่อย
ชูสองนิ้วดู
นี่มินมินทำอันนี้นะ สองนิ้วชูมือ เย่ เย่ด้วยเย่ด้วย เย่ อ่ะจุ๊บหน่อยยังไม่ได้จุ๊บยังไม่ได้จุ๊บ อืมข้างนู้นด้วย
หกคือจะอ่อยเนาะ
นี่นะครับอยู่แบบมะเมาะแม่แม่นะฮะ สามวันนี้เราอยู่แบบมะเมาะแม่แม่
บุญหนุนนำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลุงพันไทยบ้านนอก